วัสดีครับ เที่ยวนี้ที่ไหนมานำมาเหนออีกแล้ว ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะ <laughs> สถานการณ์นะครับ แล้วก็ หลายอย่าง เขาส่งมาก็จัดไปครับ อย่า ลืมเสื้อผ้าดีๆ แบรนด์ KMG ผู้สนับสนุนของเพจและช่อง YouTube เที่ยวนี้ที่ไหนอย่างเป็นทางการทุกทริปทุกการเดินทางทุกของรีวิวนะครับ วันนี้นำมาเหนออะไรดูกัน หัวพ่นไฟ kovea เหมาะพวกชาวแคมป์ที่ชอบก่อไฟก่อเตาถ่านนะ ก็เอาไปเผาเลย แล้วก็เอาไว้งอท่อนะที่เขาบอกมา เอาไว้ตั้งแคมป์ แรงมากนะครับ 3,600 องศาเลยนะ แกะพร้อมกัน ผมก็เพิ่งครั้งแรกเหมือนกันนะอันเนี้ย วัสดุแข็งแรงครับ เป็นเหล็กนะ แล้วก็ เอาเลยดีกว่า ไม่พูดพร่ำทำเพลง ใช้กับแก๊สกระป๋องยาวนะครับ แต่ถ้าใช้กับแก๊สซาลาเปาต้องมีอะแดปเตอร์ สวมเข้าไป อึ๊บ ไปเลย เป็นอย่างเงี้ย เราต้องมีไฟนะครับ ไม่มีแมกนีโตในตัวนะครับ โอ้โห โอ้ อย่างกับท่อ10 ล้อ อย่างเครื่องบินเจ็ตนะครับ ฟังเสียง โอ้ ไฟแรงมากนะครับ นี่แบบเหมือนเอาไว้รอนะ โอ้แรงจริงครับ เผาถ่าน ผมมั่นใจเลย แป๊บเดียวถ่านติดสุกเลย นะ ก็ใช้ได้นะฮะ ใช้ได้เลยแหละ อย่างร้อนน่ะ ก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ อันนี้ก็ติดไปแคมป์ก็ดีนะ ผมว่านะ เอาไป ทำหมูกระทะได้อะ ก่อเตาถ่านนะ ถือว่าใช้ได้ แต่ก็ไปทำได้หลายประโยชน์นะครับ เผาขยะเหรอ ก็ได้นะ แต่อย่าเผาเลย PM 2.5 นะ ก็ดูแลสุขภาพร่างกายครับ คลิปนี้สั้นหน่อย เดี๋ยวจะหาว่าห่างหาย ไปไหนแล้วเนาะ ไม่ได้ห่างหายไปไหนครับ ยังอยู่ครับ ก็โอ้คนมากดช่องเยอะมากเลยนะตอนนี้นะ กดแบบเต็มเลย แต่ผมก็ไม่ได้ลงคลิปเลย <laughs> ก็ มาแค่นี้สั้นๆ อย่าลืมเสื้อผ้าดีๆ แบรนด์ KMG ผู้สนับสนุนของเพจและช่อง YouTube เที่ยวนี้ที่ไหน ทุกทริปทุกการเดินทางทุกของรีวิวนะครับ ดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะ เพราะโควิดยังไม่หมดไป ไปแล้ว สวัสดีครับ